สวัสดีครับ พบกับผมไทม์เมอร์กับช่อง TIME กระแส สวัสดีชาวด้อมเข้มมุกทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวันนี้สำหรับคลิปวันนี้นะครับ เป็นการบันทึกคลิปสดๆกันเลยทีเดียวนะครับณช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับ หลังรายการสดๆบทไม่มีตีสนิทจบไปนะครับ ใช่แล้วครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปชม แฮชแท็กเข้มมุกกับสดสดบทไม่มีตีสนิทกันนะครับ อ่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง TIME กระแสของผมด้วยนะครับ อ่ะ มาครับเรามาชม แฮชแท็กเข้มมุกกับสดสดบทไม่มีตีสนิทกันเลยดีกว่าครับ มาดูความคิดเห็นล่าสุดเลยนะครับ ดูครับว่าณช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับ มีใครกำลัง twitter กันอยู่บ้าง อ่านะครับ สี่วินาทีเองนะครับ อ่าก็ อ่าทวิตของนี่ก็ว่าจะไม่มโนแล้วนะ ถึงตอนนี้อีฉันยังยิ้มค้างไม่หยุดเลยพี่ตั้ม อ่า ก็คือ แฮชแท็กเข้มมุก กับสดสดบทไม่มีตีสนิทนะครับ ซึ่งสนับสนุนโดย เจแฮตัวจริงเรื่องผมเข้มหัสวีนะครับ อ่า คุณกระปุกนะครับ น่ารักอ่ะ อ่า ก็คือแชร์ทวิตมาจากคุณส้มแพรวนะครับ ชอบอ่า ชอบตอนตามุกวิ่งมา น่ารัก อ่า นะครับ คุณพิมพ์นะครับ อ่า แชร์ทวิตของพี่ตั้มมานะครับ ไม่ต้องเครียดเนอะหัดแค่ระบายสี นะครับ แม่ยามุก แม่ยายหัดนะครับ อ่า เข้มมุกกับสดสดบทไม่มีตีสนิทนะครับ แล้วก็ใจแฮตัวจริงเรื่องผมเข้มมาซุยนะครับ ทำไมลูกชายฉันหูต้องแดงเบอร์นี้เก็บอาการหน่อยลูกเขารู้กันหมดแล้ว นะครับ โฟกัสที่หูนะครับ หูแดง นะครับ คุณการันศรีนะครับ อ่า โอ้ยใส่ใจเรื่องผมจริงๆ ลูกชายแม่นะครับ เออใช่ อันนี้ผม ผมเห็นเหมือนกัน เห็นช็อตเล็กๆนะครับ อ่า คุณส้มแพรก็บอกว่า ดูแลดีตลอดนะคะ เอ๊ะ แถมมีหยอดมุกด้วย มุกอีก <laughs> นะครับ นะครับ สังเกตครับ นะครับ มีการเก็บผมให้น้องตามุกเราด้วย
อยากมาทำไม
จะไปเล่นน้ำอีกเหรอ
ไม่จะบอกว่าเป็นห่วงนะ เสี่ยว
<laughs> เสียว คุณ เอกมุกนะครับ หัสวีผู้รอฟังคำตอบจากมุกดาทุกอย่างแต่สุดท้ายไม่เคยได้คำตอบ แฟนๆเป็นคนตอบแทน อ่ะ พี่นิวหนวดนะครับ อันนี้คุณเรียวนะครับ บอกว่าพี่นิวถามว่าคิดว่าเข้มผ่านบททดสอบ อ่า นะครับ คนใหม่ของบ้านในหม่งไหมครับ อ่า หัดก็ตอบว่า ยืดยาดรอฟังคำตอบอ่อยนิดนึงนะครับ มุกก็บอกคิดก่อนนะ ภาพมันเล่าเรื่องอยู่แล้วว่าเป็นยังไง
นะครับ มุกดาครับ ครับ คิดว่าเข้ม ผ่านบททดสอบในการเป็นน้องชาย พี่ชายเป็นลูกชายคนใหม่ของชาวระนองและบ้านในหมงไหมครับ วิเคราะห์ดีๆนะ
สรุปก็คือ ให้ทุกคนตัดสินแล้วกันค่ะ
ยังไงอะตัดสินใจไม่ได้เหรอ
ภาพมันเล่าเรื่องอยู่แล้วว่าเป็นยังไง
เออเอาวันนี้ขอบคุณเข้มกับมุกดาที่อยู่ด้วยกันครับ
อ่า ให้ภาพมันเล่าเรื่องนะครับว่าเหมาะที่จะเป็นลูกชายลูกเขยลูก อ่า ที่บ้านในหม่งหรือเปล่า คุณ เค เอ็ม เข้มมุกนะครับ บอกว่านะครับ she's so cute here นะครับ อ่า แชร์มาจาก อ่า เข้มมุก Official นะครับ ความห่วงแต่ละคนเนี่ยเป็นห่วงนะ หมดห่วง และปิดท้ายด้วยตามุกอ่ะ ไม่ต้องห่วงฉัน เอ็นดูความหัวเราะตาปิด ปิดมุกลูก แต่มุกในมุมโซนๆนะครับ ส่งมุกแบบโบ๊ะบะน่ารักอ่ะ แล้วก็ อ่านะครับ คุณแอดดิกนะครับ น่าจะจับทำรายการคู่กันนะ คงป่วนกันปวดหัว <laughs> นะครับ เข้มกับนิวหนวดเข้าขากันดีมาก รายการสนุกมาก อ่า นะครับ เราจะพาจนถึงฝั่งนายหญิงกับเด็กเสิร์ฟคนใหม่ อยากดูแบบไม่ไหวแล้ว เบื้องหลังคือขำมาก นี่ขำรอแล้วนะ อ่า ก็ ก็ใครได้รับชมแล้วนะครับ ก็คงจะฟินกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับ กับ รายการสดๆบทไม่มีนะครับ นะครับ คุณสุวนันท์นะครับ โชคดีอีกอย่างหนึ่งของวันนี้คือรายการสามารถเข้าดูย้อนหลังได้ ไม่งั้นนะทางเราคงจะรบเร้าทางผู้ใหญ่ทำเทปบันทึกขายเหมือนงานมีตติ้งอีกแน่แท้ <laughs> นะครับ อ่านี่นะครับ ก็คือ อ่าทวิตนี้นะครับ ดูล่าสุดนะครับ เมื่อ เก้า นาทีที่แล้วนะครับ ดูครับ เจ็ดหมื่นสองพัน ทวิตกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีแววว่าทวิตจะพุ่งเทรนขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในตอนเช้าผมคิดว่าน่าจะถึง หนึ่งแสน ทวิตกันเลยทีเดียว อ่ะ ชายคนหนึ่งที่อยากดูแลนะครับ หัดไม่อยากระบายสี หัดอยากระบายความในใจค่ะพี่ตั้ม <laughs> นะครับ เราจะพายจนถึงฝั่งนะครับ เห็นด้วยอย่างแรงเลยค่ะพี่ตั้ม วอนเห็นใจแพนด้าตาดำๆปลาซินที่ยังไม่ได้ออนหรือเบื้องหลังมาให้ดูกันได้กันได้นะคะ อ่า คุณตั้มชินนะครับ บอกว่าอยากให้รายการมีสักห้าชั่วโมงความสนุกที่ถ่ายมายังไม่ครบเลย อ่า โมเมนต์นี้ต้องประดับทวิตแล้วนะครับ คุณอโลนนะครับ คุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับ ใช่มาว่าแม่เขินเด้อลูก <laughs> นะครับ คุณโอ้นะครับ บอกจะมาเป็นลูกเขยบ้านนี้ว่าซ่าน
จะมาเป็นลูกเขยบ้าน
<laughs> อ่า แค่เธอยิ้มโลกนี้ก็สดใสเพราะรอยยิ้มของมุกคือความสุขของมุก และความสุขของมุกก็คือความสุขของเราเช่นกัน อ่า นะครับ อยากเห็นรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของมุกบ่อยๆนะ นะครับ คุณ In Heaven นะครับ เอ็นดูมุกดาอันนี้มากอ่ะ เข้าแก๊งเด็กเข้มละนะเราอ่ะ
มุกดาลองถามสิ เฮ้ยมันมาขนาดนี้ก็ต้องเล่นนะ เออ ว่าอะไรมันตอบว่าอะไรมันตอบว่าอะไร
<laughs> มันเก่าเหรอกับพง <laughs> อ่า เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นยอดนิยมกันนะครับ อ่า ความคิดเห็นยอดนิยมนะครับ อ่า ขอรันก่อนนะครับ นะครับ ความคิดเห็นยอดนิยมนะครับ อ่า นี่พี่ตั้มนะครับ บอกอยากให้มีรายการ อยากให้รายการมีสักห้าชั่วโมงนะครับ ก็คือ อ่า ในหลายๆชั่วโมงนะครับ ก็คือยังตัดออกมาไม่หมดเลยนะครับ ดูครับ ทวิตมีความหัวใจรัวๆนะครับ ดูดูครับ นะครับ คุณตั้มชินนะครับ สามห่วงไหนดูเขินสุด แม่แม่ดูออกนะ <laughs> อ่า วันนี้เจอคนในด้อมเป็นพี่พนักงานช่องเจ็ด รู้เลยว่าอยู่ในดงไผ่ พอเดินมาขอถ่ายรูปกับตั้ม เลยพูดเบาๆว่าปั่นอย่าแผ่วนะ <laughs> ดีใจที่มีพี่ๆช่องเจ็ดอยู่ในดงไผ่ <laughs> อ่า คุณวินาเบบี้นะครับ ประโยคที่ทัดใจนะ ดีใจที่เข้มมาเป็นประโยคธรรมดาแต่มันดีต่อหัวใจมากๆเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ก็นะครับ ระหว่าง ระหว่างที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ ก็จะมีการแรนดอมนะครับ ของการรีทวีตของการกดหัวใจอยู่ตลอดเลย โอ้โห อย่างนี้เรียกเพราะว่าสดสดบทไม่มีตีสนิทนะครับ ในสไตล์ทำกระแส <laughs> นะครับอ่ะ
คน happy แล้วก็ชื่นชอบทุกอย่างที่นี่มุกก็ดีใจ
เอาอย่างนี้
อ่า นะครับคุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับภาพมันเล่าเรื่องอยู่แล้วว่าเป็นยังไงอ่าประโยคนี้ขอคิดได้ไหมอ่า นะครับคุณ เค เอ็ม นะครับวันนี้มุกได้รับรู้ในทุกๆสิ่งทุกอย่างที่เข้มพยายามทำเพื่อพิสูจน์ตัวเองเขาปกป้องคนที่เขารักได้ดีมากจริงๆดูมุกอ่อนกับเข้มลงเยอะเลยฟังสำไหนรายการไหนไม่เคยได้ยินประโยคนี้อยากเจออยู่เรื่อยๆค่ะมันปริมมากกับคำตอบมุกวันนี้ไม่ไหวแล้วคืนนี้ตายตาหลับ นี่ครับมีความห่วงใยกันนะครับ <laughs> มีความซับเหงื่อให้กันนะครับ คุณลาลีมุกเป็นห่วงนะ ของเข้มคือมุกกับนิวหนวดชะงักไปเลยอ่ะเข้มดูเอาจริงอ่ะไม่ได้เล่นมุก อ่า นะครับอันนี้ก็เล่นมุกห่วงกันนะครับ เนี่ยคุณเมมโมรี่นะครับใช่ใช่ตามุกพูดถูกเพราะภาพ ได้เล่าเรื่องไปหมดละทุกคนในหมงอ่ะต้อนรับอย่างดีเอ็นดูมากตามุกสดใสมากเวลาใกล้กันโลกก็จะเอียงบ่อยๆมีเผลอเรียกพี่เป็นหน้าที่ พี่สองคนที่ต้องเก็บ ไข่ว่าสั้นอ่ะมีเช็ดหน้าเข้มีแอบอมยิ้มเบาๆมีวิ่งไปถ่ายรูปและโอบเขาอ่ะหลายช็อตมาก นะครับคุณซันนี่ เอ็ม ยู เอฟ ซี นะครับรายการจบทวิตไม่จบนะครับโอ้โหหกหมื่นสี่พันไหลเป็นน้ำเลยจ้าอ่ามาดูมาดูกันดีกว่าครับว่าตอนเนี้ยมันขึ้นไปเท่าไหร่แล้ว นะครับ เข้มมุก กับสดสดบทไม่มีตีสนิทนะครับ แปดหมื่นสี่พัน ทวิตกันแล้ว สุดยอดเลยครับ นะครับพี่ตั้มชินนะครับบอกว่า support กันต่อไปนะ คุณหนิงปณิตานะครับเชื่อว่าหลายๆคนยังคงวนอยู่ในความน่ารักและเอ็นดูกับวันนี้เข้มมุกกับสดสดบทไม่มีตีสนิทนะครับ จัดกันไปเขาขอนอนหลับฝันดีกันนะฝันดีครับนะครับพี่หนิง คุณตั้มชินนะครับเมนูเหนื่อยกับหัด นี่ครับ สลับจานไปมา <laughs> สลับจานกันไปกันมาอ่า นะครับคุณหนิงปณิตานะครับอยู่ใกล้ๆนี่ต้องโดนตีอ่ะสนมาก <laughs> ช็อตนี้ อ่าคุณหนิงปณิตานะครับดูทำ <laughs> ดูลูกชายพี่หนิงทำ <laughs> นะครับคุณตั้มชินนะครับบอกขอบคุณเจแฮเซรั่มอีกครั้งที่พาไปเที่ยวบ้านในหมงครับอ่า อ่าคุณตั้มชินนะครับขณะขนาดอยู่ด้วยกันทุกนาทียังขำแต่ละเบรก <laughs> นะครับแม่ร่ำนางพญาแห่งนกนะครับดีใจที่มุกได้กลับบ้านไปหาแม่ชาร์จพลังหลังจากเหนื่อยและเจอเรื่องเครียดๆดีใจที่ในที่สุดเข้มก็ได้ไปบ้านในหมงความฝันของติ่งเป็นจริงสักทีขอบคุณทั้งรายการและเจแฮนเลยนะคะนี่แค่แม่ร่ำนะครับแม่ร่ำนางพญาแห่งนกนะครับเปลี่ยนชื่อทวิตอีกแล้วครับท่าน <laughs> นะครับ หลายๆคนยังบอกนะครับว่าเออรอยยิ้มนะครับรอยยิ้มของแม่คุณตะบุกนะครับจะคล้ายๆรอยยิ้มของพี่เข้มเรานะครับส่วนรอยยิ้มของ แม่พี่เข้มนะครับก็เหมือนกับรอยยิ้มตะมุก นะครับ แม่ร่ำนางพญาแห่งนกนะครับบอกว่าขำรูปนี้ที่พี่นิวโวยวายว่าตัวเองโดนครอบออกอ่ะเหลือแต่เข้มมุก <laughs> สงสารเขานะคะ นะครับมีหลายๆคนเนี่ยจะครอบเหลือแค่นี้ ครอบเหลือแค่นี้ <laughs> เค เอ็ม Story นะครับเข้มเป็นคนตรงๆอ่ะผมอยากมาเป็นลูกเขยต่อหน้าวงศาคณาญาติของมุกฉันยอมค่ะคุณยอมใจคุณมาก แม่รำนางพญาแห่งนกนะครับสุดที่รักของหัสวีก็ฮิปโปนี่แหละเจอกันครั้งแรกสนิทกันเลยขอมุกดาแล้วมุกดาไม่ให้โถไม่รู้ใครอ่ะโดน ใครตกนะครับเพราะฮิปโปตามไปเฝ้านอนเฝ้าพี่เข้มทั้งคืนเลย นะครับ ก็คือพี่เข้มเรานะครับเอ่อ แท็กนะครับนารินลักษ์นะครับบอกว่าขอเอากลับบ้านนะคะ นะครับอ่าแล้วก็ นะครับนอนด้วยกัน นอนด้วยกันทั้งคืนนะครับ แต่มุกดาเราบอกว่าไม่ให้ <laughs> คุณพิมพ์สแตมนะครับบอกชอบโมเมนต์การแซวของ พี่สะใภ้ นะครับลูกสาวนะ เสมือนมาพบปะญาติผู้ใหญ่มาสู่ของงี้เอ็นดูเอ็นดูค่ะเสียดายไม่ได้เจอพี่ คุณฝอยทองนะครับบอกอะไรคือพี่นิวหนวดฟ้องมุกดาว่าเข้มซนแค่มุกดาบอกเข้มคำเดียวสวิตลูกชายอีฉันสับลงทันทีพ่อบ้านใจกล้าในอนาคตของแม่ <laughs> นี่ก็ว่าจะไม่มโนแล้วนะบอกว่ามุกดาบอกภาพเล่าเรื่องอยู่แล้วว่าเป็นอะไรยังไงขอบคุณนะคะเต้าตะมุก นี่ครับแม่ร่ำนางพญาแห่งนกนะครับเข้มรูปนี้ทำให้นึกถึงรีน่าในละครฉากที่ถามพ่อกับแม่ว่าน้องไหนคะ นี่ฉันคงรีรันมากไปแต่เป็นฉากที่น่ารักมากเลยนะ นี่ครับ แม่ร่ำทวิตอีกว่ายังเด็กยังต้องทำงานอีกเยอะยังไม่ต้องเป็นแฟนกันหรอกแค่เป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันมีกันและกันทุกช่วงของชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆมันดีต่อใจที่สุดแล้วใช่ครับเห็นด้วยที่สุดเลย นะครับมิตรภาพยืนยาวครับ อนาคตยังไงก็ว่ากันอีกทีนะครับมุกดาสเตชันนะครับเอ็นดูคนเล่นมุกไม่เป็น <laughs> ก็หนูเล่นมุกไม่เป็น <laughs> นะครับโบบาสุดชอบก็ตรงที่ตามุกเล่นนะจ๊ะปลาหมึก <laughs> ปลาหมึกอ่าที่ที่พี่เข้มเราอ่าบอกนะครับ ตอนเล่นมุกกับห่วงยางมุกดาหัวเราะน่ารักมากอยากเห็นมุกหัวเราะแบบนี้เรื่อยๆแม่รำนะครับ Panda เค เอ็ม Official นะครับใจเขามีแต่มุกดาเพราะฉะนั้นที่หนึ่งในใจเขาก็คือระนองไปฝากเนื้อฝากตัวจ้า ระนองระยองยะลา แหมช่างทำผมส่วนตัวไม่เคยบกพร่องต่อหน้าที่เลยจริงๆ <laughs> นะครับ The Little Bit นะครับบอกว่าเด็กๆเด็กใครกันบ้างหนอพ่อสะดวกแบบนี้เครดิตรูปต้นฉบับไอจีพี่ปายเด็กมุกเด็กเข้มเด็กในหมง คุณ ดาเนียนนะครับมานั่งรอแล้วนะคะอย่าเพิ่งหลับกันไปนะครับนะครับ เข้มมุกนะครับเกี่ยวผมทิพย์หรือตาแอดไม่ดี <laughs> ใช่ครับมีแวบๆเนี่ยครับ คุณนติพรไอ้มุกหนูลูกมองหน้าชายหาดเขาอย่างนั้นทำไมล่ะคะ <laughs> นะครับคุณนูนะครับบอกว่าสายตาทุกคนที่อยู่รอบข้างกำลังบอกว่าอีหยังนี่สองคนนี้มุ่งมิ้งกันอีกแล้วอือหือตายตายตายอีฉันยืนตายตรงนี้ความโลกเอียงความทำตัวสบายๆนั้นน่ะอีแม่คิดดีไม่ได้เลยความเพื่อนสนิทมันแรง <laughs> นะครับคุณณัฐิพรนะครับเงาะป่าก็มาโว้ย <laughs> นี่ครับไปเด็ดไปเด็ดดอกไม้ เอ่อแม่ตะมุกนะครับ อ่าคุณเรียวนะครับ บอกว่าฉันชอบแม่มุกดาถามหาดาว่ามาอยู่ไหมแม่คะลูกเขยแม่หล่อไหม <laughs> นะครับมาอยู่ไหมนะครับคุณแม่ถาม นะครับชุดนอนสไตล์เข้มนะครับ นะครับ ข้างหลัง ปักชื่อว่าเข้มด้วยนะครับพี่นิวหนวดก็มีเหมือนกัน นะครับ The Little Bit ตุยตุยอีกแล้วเช็ดเหงื่อให้เพื่อนสนิทค่ะ นะครับ คุณซันนี่นะครับบอกว่าความภูมิใจที่ได้ใส่ชุดพนักงานยืดอกให้คุณแม่ตามุก นะครับเรือพายนะครับบอกลูกครับเขาให้มาเรียนวาดรูปไม่ใช่มานั่งจ้องหน้า ครูโรค นะครับ คุณฝอยทองนะครับบอกอีฉันหมั่นไส้กับความขิงของลูกชายอ่ะลูกสบายชื่อมอดอไปเที่ยวทางใต้ไปภูเก็ตกับครอบครัวจ้าพวกแม่ๆในด้อมไม่มีใครรู้แต่ลูกชายสุดที่รักอีฉันรู้อยู่คนเดียวขิงให้สุดไปเลยลูกยังไงก็ยืนหนึ่งเด็กในหมงไปแล้วนี่ลูกรัก นะครับแม่รำบอก ฮิปโปติดพี่เข้มจริงๆนะเนี่ยไปไหนไปด้วยตลอดเอ็นดูจังอยากกอดฮิปโปจังเลย ครับแม่รำบอกเข้มน่ารักจริงๆเป็นเด็กซนๆตลกโบ๊ะบะแต่กริยาตอนอยู่กับผู้ใหญ่คือสุภาพดูแววตาของคนบ้านในหมงอะคือเอ็นดูกันหมดตำแหน่งลูกเขยนี่เอาไว้ก่อนแต่ตำแหน่งลูกชายนี่นอนมาแน่ๆฮิปโปให้ผ่านแล้วหนึ่ง เคมสตอรี่มุกอ่อนกับเข้มลงเยอะเลยอะฉันใจอ่อนยวบมากดูไปขำไปจนเหนื่อยยิ้มจนเหงื่อแห้งไปหมด <laughs> เหงือกแห้งไปหมด นะครับ เราจะพายจนถึงฝั่งนะครับชอบรูปครอบครัวพอๆกับรูปคู่เลยอะนะครับ นะครับอันนี้ช็อตที่ถ่ายด้วยกัน นะครับ นะครับเข้มมุก Official นะครับแอดมึนๆคล้ายจะหลับ <laughs> นะครับเด็กในหมง นะครับ นะครับก็จะเป็น อ่าแฮชแท็กอ่าคร่าวๆนะครับอ่า นะครับบ้านเอ๋ยบ้านแสนงามบ้านในหมง ฮิปโปคงเหงาหงอยรอคอยเสียงมีพี่เข้มเล่นน้ำนอนร่วมเตียงคิดถึงเสียงพี่เข้มเรียกฮิปโปเอ๋ยแต่ก่อนให้พี่เข้มกับน้องฮิปโปสักหน่อยใครกันนะที่พี่เข้มบอกว่าน่ารักมากเดินตามต้อยๆไม่ห่างเลย นะครับวันนี้มุกได้รับรู้ในสิ่งทุกๆสิ่งนะครับอย่างที่เข้มพยายามทำเพื่อพิสูจน์ตัวเองเขาปกป้องคนที่เขารักได้ดีมากจริงๆอ่ะดูมุกอ่อนกับเข้มลงเยอะมากฟังสามไหนรายการไหนไม่เคยได้ยินประโยคนี้อยากเจออยู่เรื่อยๆค่ะมันปริ่มมากกับคำตอบมุกวันนี้ไม่ไหวแล้วคืนนี้ตายตาหลับอ่า นะครับบ้านนี้น่ารัก ไอ จี พี่ปาย นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับสดๆนะครับของการ รีวิวรีทวิตกับ แฮชแท็กเข้มมุกกับสดๆบทไม่มีตีสนิทนะครับยังไงถ้าเกิดใครอยากจะติดตามความฟินความอินความจิ้นขนาดนี้นะครับก็สามารถเข้ามาได้ทาง Twitter นะครับแล้วก็ search คำว่าเข้มมุกกับสดๆบทไม่มีตีสนิทนะครับสำหรับ รายการฉบับเต็มเต็มนะครับกับเทปนี้นะครับก็ต้องรอรับชมนะครับทางบักกะบูทีวีนะครับซึ่งจะมีให้ชมอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง TIME กระแสของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับอาจจะ ไป ตามส่อง กับแฮชแท็กนี้สงสัยคงยาวไปถึงเช้าแล้วนะครับวันนี้ <laughs> สำหรับวันนี้ผมไทม์เมอร์แห่งช่อง TIME กระแสนะครับต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ